เป็นปลาช่อนนะครับ กัด นั่นไงครับโอ้โห ทีแรกกัดไม่โดนนะครับผม ตีไปทีที่สองโดนเลย กับปลาช่อนนะครับผมตัวนี้ช่อนไซส์สวยทีเดียว ครับ เหยื่อสายแก้คันนะครับตัวนี้ ตีขึ้นสาหร่ายนะครับกัดเลย กัดทีแรกไม่โดนนะครับทีสองโดน ยกก่อนแล้วกันอุ้ยโอ้ นี่ครับ พื้นที่มันค่อนข้างชันนะครับผม <laughs> ก็เป็นปลาช่อนนะครับ กับสายแก้คัน สายสวยครับตัวนี้ นะครับ ใกล้โลเลยนะครับผมดันโลเลยตัวนี้ กับสายนะครับตัวนี้เป็นสายสีเหลือง สายแก้คันสีเหลืองนะครับผม ก็สภาพหมายนะครับอ่า สามารถเนี่ยเราสามารถตีขึ้นสาหร่ายได้หรือชายตลิ่งหรือป่าบัวอะไรได้นะครับคือให้เราตีขึ้น ขึ้นฝั่งไปเลยครับแล้วก็ค่อยๆลากลงมา ปลามันจะไม่ระแวงนะครับเพราะว่ามันคิดว่าตัวอะไรโดดลงมาจาก บนบกครับลงน้ำมันก็จะกัดได้ ง่ายขึ้นครับ ก็เป็นเทคนิคนิดหน่อยครับ อ่าสำหรับมือใหม่นะครับผม สุดยอดมากครับสายแก้คัน